ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ผมว่าสอนลงม็อด AMBI Arthur Morgan Beta Inspired หน่อยครับผมก็จัดให้เลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปโหลดม็อดพื้นฐานกันด้วยนะครับ ผมก็โหลดม็อดพื้นฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ม็อดตัวนี้ได้เลยนะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาดูภาพกันก่อนนะครับว่าม็อดนี้คืออะไรนะครับม็อดนี้ก็คือม็อดเสื้อผ้าของ Arthur ในเวอร์ชันเบต้านะครับ เวอร์ชันเบต้าก็คือเวอร์ชันที่ก่อนเกมจะออกนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ Rockstar กำลังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วเขาก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับ เสื้อผ้ามันก็จะไม่เหมือนกันครับ เนี่ยผมชอบเสื้อตัวนี้มากเลยนะครับ น่าใส่มาก จะมีเสื้อตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะปรับหลายๆชุดให้เป็นเวอร์ชันเบต้านะครับ เหมือนในตัวอย่างเกมที่เราเคยดูนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนั้นเลย เป็นเสื้อประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มีแขนเสื้อขาวผมมาด้วยนะครับ เสื้อก็จะดูเข้มขึ้นนะครับ ดูสีมันแก่ขึ้นนะครับ โอ้โหโคตรเท่เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนรายละเอียด เปลี่ยนสี เปลี่ยน detail ของเสื้อกับกางเกงนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชันเบต้านั่นเองนะครับ เวอร์ชันที่ยังไม่เป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์นะครับ เราก็ดูภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ไฟล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับอะไรพวกนี้เนี่ย อธิบายเนี่ย เรามันไล่อ่านเนี่ย <laughs> ไม่จบครับ แปลไม่รู้เรื่องอีกนะครับ ก็จะมีไฟล์เดียวนะครับ ก็กด manual download ไปได้เลยนะครับ กด manual download ตอนนี้นะครับเราก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปในไฟล์ WinRAR ที่เราโหลดมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีให้เราอ่านด้วยนะครับ ซึ่งผมทำการแปลไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่เขาทำมานะครับ ผมก็แปลไทยนะครับข้างล่าง อ่า ให้อ่าน อ่า หยุด stop คลิปไว้ก็ได้นะครับ ไปอ่านดู ผมก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ AMBI Install นะครับ จะมีอยู่สี่ไฟล์นะครับ หลักๆให้เราลงแค่สามไฟล์นี้ครับ ลงคำว่า วาย เอ็ม ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมที่มีไฟล์ วาย เอ็ม อยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะใช้ได้ไหมครับ หรือว่าจะต้องลบไฟล์ตัวเก่าทิ้งหรือเอาอันนี้ไปแทนที่ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ลองเอาไปผสมกันดูนะครับ นี่ก็ลงแค่นี้กันก่อนนะครับ ไปที่ Red Dead ไปที่ แอล เอ็ม แอล นะครับ อ่า แล้วก็เปิด WinRAR เข้ามาก็ลากไปใส่ได้เลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ เออ มันจะมีที่เขาบอกนะครับ เกี่ยวกับเสื้อตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับ เราจะต้องมาอ่าน optional นะครับ ไฟล์ optional ถ้าเราอยากได้เสื้อตัวนั้นนะ ให้เรามาที่ไฟล์ optional ให้เรามาที่ bar group fit close นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราคลุมดำนะครับ เปิดไฟล์ Red Dead ขึ้นมาให้เราเอาไปไว้ที่ใน AMBI นะครับ ไฟล์ AMBI ให้เราเข้าไปที่โค้ดนะครับ ก็ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ลากมาใส่ได้เลยนะครับสามไฟล์นี้ ถ้ามันขึ้น replace ก็กด replace ไปนะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็อย่าลืมไป refresh ที่ Mod Manager ด้วยนะครับ เมื่อเรามาที่หน้านี้ให้เรามาที่ฟันเฟืองกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลง mod อะไรเลยนะครับ หรือสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ว่าไอ้ Lenny Mod Loader คืออะไรก็มากด สาม จุดนะครับ เพื่อให้มันหาไฟล์เกม Red Dead ของเราให้เจอนะครับ เมื่อเราเจอหน้าแบบนี้แปลว่าถูกต้องนะครับ ให้เรามาที่ select folder จากนั้นกด save ตรงนี้นะ เป็นปุ่ม save จากนั้นให้เรามาที่ช่องตรงนี้นะครับ จะมี mod เราที่ลงไว้นะครับ ก็จะมีขึ้นว่า AMBI นะครับ จากนั้นให้เรามากดลูกศรสองตัวที่เป็นวงกลมนะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อทำการ refresh นะครับ ถ้าเราไม่มากดตรงนี้ mod ใหม่มันจะไม่ทำงานนะครับ mod เก่าจะยังทำงานแต่ mod ใหม่มันจะไม่ทำงานนั่นแหละ ก็ต้องมากดทุกครั้งให้ทุก mod มันทำงาน โอเค ก็กากบาทออกไปเลยนะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Red Dead ของเราแล้วนะครับ ผมให้เรามาที่กล่องสมบัตินะครับ หรือจะไปร้านเสื้อผ้าก็ได้นะครับ ไปดูชุดที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หรือไปดูชุดใหม่ๆที่เรายังไม่ซื้อ มันก็จะเปลี่ยน skin นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูที่บ้านของผมก็แล้วกันนะครับ ไม่อยากไปร้านเสื้อผ้านะครับนะครับ เดี๋ยวมันจะ bug นะครับ ผมไม่ชอบเลย bug แล้วเกมค้างกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องออกเกมเข้าใหม่ โอเค มาดูที่ชุดแต่งกายนะครับ อ่า อันนี้คือเป็น The Gunslinger นะครับ แล้วเราก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ปกติเสื้อโค้ทตัวนี้จะเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับ ส่วนเสื้อข้างในเสื้อเชิ้ตจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ อันนี้มันสีโคตรแก่เลยนะครับ ก็เวอร์ชัน beta ที่เขาได้บอกนะครับ เสื้อเชิ้ตก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมชอบมากก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อโค้ทแบบว่าติดกระดุมนะครับ ตรงนี้แบบปิด มีถุงมือด้วยนะสีน้ำตาลโคตรสวย บางตัวก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่อันนี้เปลี่ยนนะครับ เสื้อกั๊กเปลี่ยนเป็นสีดำๆ ผมไม่รู้ว่ามันคือแบบขาดหรือเปล่านะครับ ว่ามันขาด ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อืม อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไอ้เสื้อกั๊กในร้านค้าที่เป็นแบบเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยน อันนี้ก็เป็น save ที่ผมไฟล์ save เกมที่ผมโหลดมาจาก Nexus Mod นั่นแหละผมโหลดมาจากนั้นนะครับ ก็เป็นของคนอื่นนะครับ เขาก็ซื้อชุดอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าอยากดูละเอียดก็ไปดูที่ร้านเสื้อผ้านะครับ ถ้าไม่บั๊กเหมือนผมกันก่อนนะครับ <laughs> ส่วนไอ้ตัวนี้ผมใส่อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ กางเกงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมใส่ผมได้ custom มันนะครับ ไม่ได้แบบนี้นะ custom เอาแต่เสื้อมานะครับ หมวกก็เปลี่ยนนะครับ แต่นี้เป็นชุด original นะครับ กางเกงก็เป็นสีแบบนี้นะครับ สวย ชุดเดอะวาเคโลนะครับ เป็นประมาณนี้นะแต่หมวกเป็นสีแดงนะครับ หมวกสีเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกเสื้อผ้าก่อนสิ ไม่ได้เอาชุดนี้จะเอาชุดนี่โคตรเท่เลยนะครับ แต่ปืน มันยังไงปืน ขอซูมใกล้ๆหน่อยสิ มันก็บั๊กนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร โอ้ยเดดอายหมดกินยาแป๊บ กินอะไรก็ได้ให้มันสุขภาพดีหน่อยนะครับ ผมจะว่าไปดีกว่านะครับ ว่าไปที่ร้านตู้เสื้อผ้าในเซนเดนิสแล้วกันนะครับ เซนเดนิสเอออยู่ตรงนี้นะครับ จะว่ามาตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าอยู่กลางถนนรอ map โหลดแป๊บนึงนะครับ map ยังไม่โหลด map ยังเป็นดินน้ำมันอยู่นี่ไงเริ่มโหลดแล้วนะครับ จะเห็นใน minimap ไหมครับร้านเสื้อผ้ามันล็อกกุญแจคือมันยังไม่เปิดนะครับอ่ามันเปิดแล้วนะครับ มันจะรีแป๊บนึงนะ เพื่อให้ไอ object ข้างในมันโหลดเสร็จนะครับมันถึงจะให้เราเข้าได้ จะเจอคนขโมยเงินไหมอ่านี่เฮียกูว่าแล้ว
Hey, mind your step.
เฮ้ยเงินกูร้อยกว่าบาทร้อยกว่าดอลลาร์
Hey,
มึงอย่าบังอาจ
fella might have just picked your pocket.
จากที่กูจะทำคลิปก็ต้องเสียเวลากับมึงอีกแล้วนะครับ ไอหมวกปิกกี้ไบเดอร์ นี่เอาเงินกูขึ้นมา
You I want no.
ขู่มันขู่มัน
Oh, damn it.
เอาขึ้นมาทำร้ายแล้วเราก็ลดมันอีกทีนะครับ เราก็จะได้เงินคูณสองนั่นเองนะครับไอ้ควาย กูนะฮะโจรตัวจริงอ่ะมึงมันโจรกระจอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้เงินไปซื้อเสื้อผ้าแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะบั๊กเกมค้างไหมนะครับ เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับผม เปิดแคตตาล็อกมา ถ้ามันเกมค้างผมก็ปิดคลิปเลยนะครับ
In there.
<laughs> เฮ้ยชุดแต่งกายไม่ต้อง อยากดูอะไรอะอยากดูเสื้อเวทแล้วกัน น่าดู บัก บัก ไม่บัก ไอเวน อืม ก็เปลี่ยนไปนะครับ ไม่เหมือนตัวที่เราเคยเห็นก็จะเป็นเหมือนเสื้อกั๊กไหมพรมไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ ไม่บักก็ดีแล้วนะครับ เรามาลองดูตัวนี้นะครับ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยน
We have styles for all
อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่
but I'm sure you'll look good in anything you choose.
ตัวแรก นี่ก็เปลี่ยนแค่นี้นะครับ
Okay, how about you try it on and then decide?
ลองไปดูเสื้อ อ่า เสื้อโค้ทดูนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไหม อันนี้เหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ แต่ตัวนี้ผมไม่
Now, what is your preferred color for this?
ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ยังไม่คุ้น มันต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ มันกลายเป็นสี ออกเหลืองๆนะครับ ตัวนี้หน่อยสิ คลาสสิก ไม่น่าเปลี่ยนมั้ง ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเป็น original อันนี้ก็ไม่น่าเปลี่ยน
What color speaks to you?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเสื้อแบบนี้ อันนั้นไหมว่า mission เพียสัน ผมลองทำแล้วนะครับ มันไม่ขึ้น mission ขึ้นมา ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หมดหนทางเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับ ขอ ดูอุปกรณ์หน่อยนะ
For every time somebody said to me, haven't I met you somewhere else?
ครับ อุปกรณ์ เปลี่ยนครับก็คือถุงมือนั่นเองนะครับ นี่ถุงมือเปลี่ยนเกือบผมปิดคลิปเลย นี่มีอยู่นะครับถุงมือ อืม เท่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ไปหาดูกันเอานะครับ ไปสังเกตชื่อในไฟล์ที่เรา
People say us tailors all sound the same,
โหลดมานะครับ ว่ามันเปลี่ยน อะไรบ้างนะครับ
but I find that rather offensive. All right.
ก็ประมาณนี้นะ ก็ขอจบ
You'll be back.
คลิปไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับ mod AMBI นะครับ ก็ขอบคุณที่ขอมานะครับ ผมก็จัดให้แล้วนะครับทำให้แล้ว ขอบคุณมากที่เรามารับชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again นะครับผม บ๊ายบาย